มันสูงอาจารย์
โอเค เราจะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วย นี่ยังบริสุทธิ์อยู่มาก ปราสาทหินของไทยบางแห่งเช่นพนมรุ้งเนี่ย ได้รับการปรับแต่งขุดแต่ง ตกแต่งซะจนสวยเลิศของปราสาท Wat Phou นี่บริสุทธิ์มาก ถือบริสุทธิ์ผุดผ่องเลย นี่ ปราสาทเขาวิหาร พนมรุ้งก็จะมีทางเข้าอย่างนี้แหละเนี่ยเหมือนกัน นี่เขาว่าตรงกลาง กษัตริย์เดิน ไม่รู้นะเขาว่างั้นกษัตริย์เดิน ขวามือข้าราชบริพารซ้ายมือพวกประชาชน ประชาชนเดินเขาว่าอย่างนั้น จริงเท็จไม่รู้ว่าตามเขา นี่ เขาวิหารล้มไปเยอะเลย ที่นี่ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาก เมื่อมาแล้วควรเดินตรงนี้ ควรเดินตรงนี้ นี่ ไม่ได้เที่ยวเขาวิหารไม่เป็นไร มาปราสาทหิน Wat Phou แทน ลิงคบรรพตไม่ใช่ลูกเขาที่ไม่ใช่ยอดเขาที่เราเห็นนะ ยอดมันอยู่หลังลูกเขาลูกนี้เป็นอะไรโผล่ขึ้นมาปุ่มมันเหมือนหน้าอกผู้หญิงนะเรียกว่าลิงคบรรพตลิงคะแปลว่าวัยวัยเพศ ภูเขาที่เป็นเครื่องเพศเป็นสัญลักษณ์ ต้องมองจากไกลๆจะเห็นมาแล้วก็เดินนับก้าวเอาแล้วกันนับว่ามีกี่แท่งหินก้อนนี้มีกี่แท่งซ้ายขวา ชอบใจทางจะเข้านั้นนะมีต้นตาลขึ้น โอ้โห โอเค